ออร่าหน้าเด็กมาก ต่ายชุติมาออกไปถ่ายงานสวยน่ารัก ส้มมาเต็ม เรียกได้ว่างานเข้าแบบรัวๆเลยทีเดียวสำหรับสาว ต่ายชุติมา อดีตภรรยาคนสวยของหนุ่มทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อช่องทางไหน หรือแม้กระทั่งงานโฆษณาและพรีเซนเตอร์ต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่จองตัวจองคิวสาวต่ายกันแน่นไปหมด แน่นอนว่าในบรรดาแฟนคลับก็ยังคงเดินหน้าทำงานมโนกันต่อไป ด้วยหวังให้สาวต่ายกลับมามีรักมีลุ้นกับอดีตสามีทิมพิธาอีกครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีลมพัดหวนให้ทั้งคู่ได้กลับมาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวได้อีกหรือเปล่า น้องพิพิมจะได้อยู่พร้อมหน้ากับทั้งคุณพ่อและคุณแม่ในบ้านหลังใหญ่กันสักที ล่าสุดสาวต่ายชุติมาก็ได้เดินสายถ่ายแบบถ่ายโฆษณาจนงานรัดตัวไปหมด ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่บอกเลยว่าสาวต่ายของเรานั้น เธอทั้งสวยดูดีมีออร่าและหน้าเด็กเป็นอย่างมาก
สวย มาเปลี่ยนเป็น ไอโฟน ดีค่ะ สวยเลยเหมือนกำลังจะก้มดื่มนิดหน่อยแล้วมองกล้องดี เออ ตาจิกมา รวย
แถมงานที่ถ่ายก็เป็นธีมสีส้มกันทั้งงาน ผู้ว่าจ้างก็ช่างคิดคอนเซปต์ให้เข้ากับกระแสในตอนนี้เลยจริงๆ ในด้านของแฟนคลับผู้ที่ติดตามสาวต่ายและครอบครัวอยู่นั้น ต่างก็พากันแสดงความคิดเห็นชื่นชอบเป็นอย่างมาก มีแต่คนบอกว่าแม่ส้มของเรานั้นสวยแบบตะโกนสุดๆไปเลย